สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัย ชาแนลชัย ชาแนลสวัสดีครับนะฮะเชฟยันนะฮะแอดเมโกะสวัสดีครับโอ้ยเพิ่งเห็นตัวจริง เพิ่งเห็นตัวจริงนะครับ
แสดงยังเจอเนาะนี่
นะเชฟยันนะครับแอดเมโกะนะครับแม่น้อยอุดรมาหมดเลยวันนี้ นะครับคือเลย
โอ้ยเชฟยันยายภาษาเขมรบานตอนนี้
ยายบานนิดหน่อย
เขมร สบายดีเนาะ
น้อยนานี่
อ๋อเรามือเสรนมือเสรน
เรนเออสราบาน
โอเต้มันพ่อเต้
ฟังไม่ออกเลย
มาเจอกัน
ครับครั้งแรกครับ
เฮ้ย
เออ
ไม่ใช่เอาไปด้วยกัน
นี่โอ้บ่าวเทนมาด้วย สวัสดีจ้ามาคนแรกเลยนะ
มาเลยนะฮะ แอดเมโกะมาเชฟยันมานะครับ นี่ฮะเชฟยันตัวจริงเสียงจริงนะแอดเมโกะนะฮะ
ลุงบอกให้ไปเอา
ถึงจะเห็นนะฮะ
แต่เช้าเลย
ครับพอดีเช้านี้มีงานแต่เช้าบ้านลุง ครับ
มาตั้งแต่เมื่อคืน
เชฟยัน
โอ้มาเมื่อคืน ไม่ทราบครับเห็นแต่เขาว่าเชฟยันแอดเมโกะมาผมก็เร่งงานข้างในก็เลยไม่เห็น
ตาชาญไม่กลับบ้านเลยอ่ะ
เหรอโอ้โห ผมก็เลยไม่ได้ออกมาเลยทำเร่งบ้านเสร็จแล้ว
ลุงอยู่เหรอนะ
ลุงอยู่นี่ครับ
ไม่ล้อมไปไหน
อ๋อพี่ล้อมอยู่นู่นครับ แม่ยังไม่ออกมาครับพี่ล้อมยังไม่ออกมาต้องสักพัก
ไม่น้อยหน่อยเขาบอกว่าลุงพัน รถสกปรก
อ๋อใช่ครับมันเขาเอาขยะไปทิ้ง
นี่เจ้ารีบมากใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวรอ
ทำงานต่อ
ดูสภาพ แต่ละคนยังไม่ได้เตรียมพร้อม
เดี๋ยวมาลุงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
นะฮะ
เชฟยันเข้าไปก่อนเลยชับโจรเต้ารุ่น ชับโจรเต้ากันกับน้องบะเตีย
น้องปเตียจะได้นี่
นี่เต้ากันน้องบะเตีย
อ๋อสวัสดีครับลุงพล
โจรเตียโจรเต้ากันบะเตีย
นะครับ อันนี้ครับบ่าวนุคนบ้านวังเยี่ยมนะฮะ ก่อปูน นะครับ ลุงก็ปรับระดับอยู่ เชฟยันแอดเมโกะก็นะครับเข้าแม่น้องอุดรก็เข้าไปพบลุงป้าก่อน นะครับ
ก็จะก่อเหตุอย่างแบบนั้น
มันเป็นมิเตอร์น้ำภูเขาตัวนั้นไง ลุงก็เลยเอาน้ำฉีดให้ไอ้ก่อให้มันสูงกว่าระดับที่เราจะเทพื้น
มิเตอร์น้ำอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่มิเตอร์น้ำภูเขาอยู่ข้างใน แต่ก่อนเนี่ยมันไม่มีกำแพง บ้านลุงอยู่ตรงนู้นไงเขาก็เลยเดินมิเตอร์เข้าไปตรงนู้น
แต่ก่อนบ้านลุง ย้ายไม่ได้
ไม่ได้ ใช่มัน เขาฝังไว้ลึกแต่ว่าแนวท่อมาตรงนี้แหละแต่ว่าเขาฝังไว้ลึก
มิเตอร์น้ำดูสลึกเดียว
เออ มันก็เลย โอ้โห
ผมก็เข้าใจ เอ๊ะเขาทำอะไรกันวะไหนว่าจะทำห้องทำไมจู่ๆมีมิเตอร์
เป็นผมผมขุดนะ ผมยอมขุดดีกว่า แล้วก็ขุดตรงนี้แล้วก็ตัดออกใหม่ แล้วก็ซื้อมิเตอร์มาใส่ใหม่เลยได้เหมือนกัน
นั่น
แต่ว่าต้องเป็นเงินเราเองเพราะเราจะซื้อใหม่ไงแล้วก็ถมปิดไปเลยไม่ให้มันมีหลุมตรงกลาง จริง ๆทำบ้านอ่ะเขาไม่ให้มีหลุมตรงกลางนะเขาถือยิ่งเป็นธุรกิจด้วยยิ่งห้าม
เอาละในความจำเป็นเนาะเป็นเรื่องสะดวกดีกว่า
ใช่
เป็นสะดวก
แม่ถามเลยว่าแม่ นู่นนี่เฮ็ดได้หยังครับนี่
ข่อยก็สงสัยคือเจ้าแล้วข่อยก็แนมอยู่แตะมักดน ฮะซักผ้า ห้อยซักผ้า
ว่าน่ะ ข่อยคืองงว่าคือเอาอิฐไปแช่น้ำข่อยผมแต่เคยเห็นนี่แหละ ก็อิฐแดงเอาอิฐแดงไปแช่น้ำ
คือเอานี่ออก
แซ่ให้มันติด
จะเอาแผ่นไม่ต้องแช่อิฐแดงอ่ะไม่ต้องแช่มันติดเลย
เฮ็ดจังไดก็คอยเฮ็ดตัวคอยเป็นผู้
ตำรามันบ่มีอย่าแหกกฎตำรา
ว่ามันหายไปใส่
เดี๋ยวสูตรไผสูตรมันตัวเด็
เออตำรามันบ่เคยมีเฮ็ดเราก็พังเฮ็ดเราก็ลือโอ้โหจักติ เออเฮ็ดเราอย่าลือ เออ
บอกผู้ลือมันที่อย่าลืม
บอกคือแม่
บอกได้
เออคอยบอกอยู่เด้อ
เฮ็ดอีกครั้งเฮ็ดน้ำ
นี่แหล้วแนวเส้นแดง
เฮ็ดน้ำทางบ่นะ
มิเตอร์ภูเขาเหรอมิเตอร์หน้าภูเขาเหรอ บัดเป็นข่อยข่อยว่าสิตอนแรกก็ข่อยว่าสิเทปิดเลยบัดนี้จังซื้อมิเตอร์น้ำมาใหม่แล้วก็เดินเอาขุดท่อไป มันบ่ลึกพอเมตร50ดอกความลึกมันน่ะนะ
น้อย
อืม ข่อยความคิดข่อยอยู่เพชรเรียบนี่ นี่มันเป็นออฟฟิศมันเป็นธุรกิจไหมคือมีหลุมอยู่ตรงกลาง
ว่าอย่าไปใส่น้ำภูเขาอยู่
จังไดก็บ่ได้ใส่แล้ว
ใส่อยู่เพิ่นว่าเดี๋ยวอยู่ข้างหลังแม่นะเพิ่นใส่เพิ่นว่า
เพราะว่าให้เขาปิดเลยก็ได้ ให้เขาตัดท่อจากตรงนั้นเลยเนาะ
ไม่เอา
ให้เขาตัดออกเลยก็ได้จริงๆอะ
ไม่ใช่ท่อมันอยู่ไหนไม่รู้
โน่นไงท่อต่อมาจากช่างตั้มไม่ใช่บอก
เออ
ตรงนั้นไม่ใช่บอก
ใช่
หนูพ่อเราบอก
ให้เขาตัดตรงนั้นเอาปิดเอาไว้เลยก็ได้
มันไปเกี่ยวเพิ่นเนาะเฮาบ่ใส่มันเฮาสิเสียเพิ่นมัน
เอาเขาก็ชิมาเบิ่งกันแล้วเนาะ
บ่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่เขาตัดออกแล้วเขาซื้อมิเตอร์ใหม่ถ้าเขาสิใส่เขาซื้อมิเตอร์ใหม่มาให้เขาก็ได้
ก็ยามนั้นเห็นเขายางมาจดอยู่เลยยางมาจดมิเตอร์อยู่เลย
แม่นแต่ว่าเขาซื้อใหม่เลยก็ได้
เราบอกเขาบอกเราโบกปูนทับไว้แล้วเด้อวะ
แมน แม่นเขาแจ้งเขาว่าเขาสิซื้อมิเตอร์ใหม่มาจังซี่นะ
เฮ็ดใหม่เนาะมันจังสีมันจักยังไหนไหนเหรอ
เด็กก็สร้างคนดอกนะเพิ่นดอก
ไม่รอดมันเฮียนข่อย
นั่นว่าแล้วต้องเว้าคำนี้
ก็อีดีดอก
ปากกอเป็นสิแล้วมันงานก่อน
คิดไว้ในใจ
เอาเบาหนูกับบ่แม่นเฮือนเบาหนูอีกบ่
อืมหนูสิบอกว่าแม่นเฮียนข่อย
ไอ้ยาบ่แม่นเงินข่อยว่าซั่น
แต่ข่อยนอนอยู่นี้
เออแต่ก็โอ้ตายแล้วบัดนี้ มันคาคออยู่เลย
ถือก็ถือคอยเต็มๆนะ
เอาหนูผู้เดียว
รอปูนนะครับ ตอนนี้ปูนมาประมาณ9โมงครึ่ง
เลยก็ได้ตัวก่อน
ตอนนี้จะโมงแล้วครับตอนนี้
8โมง7โมง
มีเวลาอีกชั่วโมงหนึ่งครับพอมีเวลาเตรียมตัวท่านพี่น้อง
เตรียมตัวเฮ็ดหยัง
เตรียมตัวเฮ็ดปูน รองเท้าบูทรองเท้าบูทเตรียมไว้เด้อ
เตรียมจอร์ด W บูทเอาไว้
เดี๋ยวไม่ค่อยมาว่า
เตรียมไว้
เดี๋ยวคนเก็บแล้ว
ผู้ใดสิลุยคนน่ะ
เตรียมบักจกน้ำ โอ้ลุงอยู่หลังบ้าน
โอ้ยคำเว้าเนี่ยคุณ
เทพื้นนะครับ
เหมือนคนที่มา
ก็ตรงราวบันไดราวสเตนเลสที่เอาออกตรงนี้จะใส่แผ่น จะใส่อีก2แผ่นนะครับ ใส่อีก2แผ่นก็ ใส่อีก2แผ่นตรงนี้นะครับ
พระอาจารย์จากวัด
ใส่อีก2แผ่นแล้วก็ราวบันไดราวเหล็กก็จะใส่สูงขึ้นมานะครับ เป็นออฟฟิศ TP Skin นะครับก็1 2แผ่นนะครับ2แผ่นตรงนี้ แล้วก็สูงขึ้นไปก็จะประมาณราวเหล็กประมาณนี้นะครับ เป็นราวเหล็ก
ปูนข้างใน
นะครับ
ปูนมา9 โมงเนาะ
ประมาณนี้
สวัสดีค่ะ
ครับโอ้ยมาตึงตั้งเป็นตะพังแค่นอเฮี้ยนกันเลย นะครับ เสร็จตรงนี้นะครับ เสร็จออฟฟิศแล้วก็จะเป็นงานก่อฉาบรอบบ้านนะครับ งานก่อฉาบ ทำออฟฟิศ ก่อปูนนะครับ ก่อปูนแล้วก็ทำฝ้า เนี่ยครับก่อปูนตรงเทพื้นปูกระเบื้องนะครับ เทพื้นก่อ ฉาบปูกระเบื้อง เสร็จทำฝ้าเสร็จ นะครับ ก็รอบต่อไปก็คืองานฉาบรอบบ้านทั้งหมดนะครับของลุง ก็ค่อยๆทำไปไม่ได้รีบนะครับไม่ได้รีบ ก็เผื่อความคืบหน้าหน้างานจะเป็นอะไรเดี๋ยวผมโทรแจ้งอีกผมจะแจ้งในคลิปอีกครั้งหนึ่ง นะครับ โอเคนะครับขออนุญาตจบคลิปนี้นะครับ
จบแล้วบ่มานี่เนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ